โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ Newzeland เมืองไทยเนาะ จริงๆ แล้วก็ที่เขื่อนป่าสักนั่นนะ จังหวัดลพบุรีนะครับ ที่เขามาเลี้ยงอาหารแกะกันเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 3 โมงกว่าๆ นะทุกคน แกะก็เริ่มมานะ ก็สามารถเอารถลงมาจอดได้ถึงด้านล่างนี้ได้เลยนะ ตรงที่แกะมาวิ่งเล่นนี่นะ เนี่ยจอดได้ตามสบายเลยนะ กว้างมากเลยทุกคน แกะน่ารักมากเลยนะทุกคน วันนี้นะ ตอนนี้ก็เริ่มมาเนาะ แกะ จริงๆ แล้วก็เขาก็เริ่มปล่อยประมาณบ่าย 3 กว่าๆ บ่าย 4 โมงเย็นนี่แหละเนาะ ถึงจะเอามากินอาหารตรงนี้เนาะ คนเราก็มาถ่ายรูปกับแกะ น่ารักดีนะทุกคน มีทั้งลูกด้วยนะ ลูกตัวน้อยๆ
ตรงนู้นก็จะมีฝูงควายเนาะ จะเป็นควายนะ ควายก็เยอะ จะมีชาวเรือชาวประมงในเรือที่เขาไปตกปลากันอะไรกันเนาะ ก็สามารถมากางเต็นท์ได้นะที่นี่ แต่เขาจะไม่มีไฟฟ้านะ เราต้องเอามาเองเนี่ย หลายกลุ่มเลยนะ มีที่กางเต็นท์นอนกลางคืนก็อาจจะมืดๆ นะ นี่ตัวก็นิดเดียวเห็นไหม ลูกมันน่ะน่ารักมาก ไป เราไปดูตัวเล็กๆ กัน เราไปดูไอ้ตัวน้อยกัน นี่ตรงนี้มีตัวหนึ่งเนี่ยเห็นไหม น่ารักมากเห็นไหม ตัวเล็กๆ อะ ตัวเล็กๆ หัวโตๆ หูใหญ่ๆ เนี่ย โอ้ ดูดิ น่ารักวะ กินอะไรวะ โอ้โห วิ่งหนีแล้ว วิ่งหนีแล้ว <laughs> โอ้ น่ารักจังเลยอะ กำลังหิวกำลังกินกันอยู่นะ แต่หญ้ามันจะสั้นมากไงมันก็เลย แต่ว่าถือว่ากินเก่งนะมันยังกินเก่งนะมันจะแบบ อันนั้นแหละ หญ้าที่ติดพื้นมันสามารถกัดกินได้นะ เลยสิ ตัวนี้น่ารักมากเลยอะ ตัวผู้ด้วย จับไม่ได้วะ เออ ถ้าจับได้โอเคนะอุ้มได้เลย น่ารักมากเลยอะนี่ <laughs> น้องหมามันจะวิ่งมาหานี่
เห็นไลฟ์เพิ่มไหมเห็นแกะไลฟ์เพิ่มไหม
มีดิ อยู่ไหน เอาละ <laughs> ไอ้เพิ่มตูดมันต้องดำด้วยดิไอ้เพิ่มหางมันต้องดำด้วย อันนี้หางมันไม่ดำ เออ ก็สวยดีนะน่ารักเลยอะตัวมันเยอะด้วยไง หลายตัวอยู่หลายตัวอยู่ วิ่งไปกันนู่นหมดแล้ว ทั้งที่ไม่มีหญ้านะหรือว่าจะไปกินน้ำกันละมั่งวะ นี่ตัวน้อยวิ่งเห็นไหมเห็นไหมโอ้โหน่ารักจังเลยอ่ะไอ้สองตัวเนี่ย <laughs> ใส่ผ้าคลุมด้วยนะไหนดูดิเนี่ยดูคอมันดิ คุมโปงเลยคุมโปงเลย จะไปไหนกันเนี่ย ไปแล้วไปแล้วจะไปหากินน้ำกันว่าเพราะว่าตรงนั้นจะเป็นบ่อน้ำเออใช่เขาจะไปกินน้ำกันแล้ว กินหญ้าเยอะแล้วแดดร้อนเนาะไปกินน้ำกันไป นี่เดินเขาเดินไปกินน้ำกัน โอ้เยอะเลย ถ้าไปก็ไปพร้อมกันหมดเลยนะ เออว่า น่ารักมากเลยอ่ะ ดูสิเนี่ย นี่เป็นตัวผู้เนาะ นี่วัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่น กำลังรอ ไปกินน้ำกัน ไปเราไปดูเขากินน้ำกัน กินหญ้าแล้วไปกินน้ำเนาะไม่งั้นติดคอใช่ไหม เฮ้ยไปไหน ไม่ไปกินน้ำอ่ะ นี่เขาไปรวมกันกินน้ำนี่เห็นไหม นี่เขาจะให้อาหารนะมันวิ่งตามมาเลยนะโอ้โหดูนี่เป็นฝูงเลยอะมากันเต็มเลย <laughs> มันเยอะ <laughs> โอ้โหมารวมกันกินเดี๋ยวดิ
ให้น้องเขาถือไปคุณถ่ายรูป
โอ้ดูดิมันมากินกันเต็มเลยอ่ะโอ้วิ่งกันมาเยอะเลยแต่บางตัวก็ไม่มา คงจะ อิ่มแล้วมั้ง <laughs> โอ้โหมันมากันเยอะเลยอ่ะดูดิ ต้องแบ่งกันให้อะเนาะ ให้ทีเดียวมันก็จะกินยากโอ้เขาชอบนะอันนี้เป็นใบกระถิน เห็นไหมใช่ใช่ใช่ น่ารักว่ะ พอเขาเห็นอาหารเยอะที่ไหนเขาวิ่งตามตรงนั้นแหละนะ วิ่งไปเป็นฝูงเลยนะ เห็นปะ เออ กินนะ มันชอบเลยนะ ใบพวกเนี้ย
มันจะชากเลยนะ
มันต้องกระชากเลย ไม่งั้นมันไม่นะ
โอเค
เดินไปทางนู้นหน่อย เดินไปไกลๆ หน่อย ตรงนี้มันจะมาดุมกันอยู่เนี่ย เป็นจุดหนึ่ง ใช่ไหม ก็สวยดีนะ บรรยากาศดีด้วยไง ทางนู้นเยอะเหมือนกันเนี่ย คนก็เริ่มมาแล้วฝั่งนู้นก็นะ ฝั่งนู้นก็เริ่มมีคนนะ สวยนะ สวยนะ
เดินกลับ เดินกลับ กลับไปเลย ใช่
Let's go กลับบ้าน